อืม กินต่อไปครับ ก็ สีหนุวิลล์เนี่ย มันก็มีสีสันนะกลางคืนนะ ใครที่ ชอบเล่นการพนันนะ ก็คงชอบมาที่นี่ เพราะว่ามัน คึกคักไง คึกคักไปหมด สำหรับคนชอบนะใครไม่ชอบก็ ก็ไม่ต้องมาครับ มาเที่ยวหาดทรายนี้ก็ได้ครับ อืม อร่อย